ลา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 
จ้ะไก่ย่างห้าดาว
ป๋าลู
อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีบู้ด้วยครับ
สวัสดีครับ
อ่ะวันนี้มาทำอะไรฮะ
มากินไก่ย่างห้าดาว
ไม่ใช่ มาต่อของเล่น Pop Blocks นะฮะ
อ้าวเหรอครับ
จ้ากล่องที่สองจ้า
ดีใจบูดีใจ
อ่ะอันนี้คือ
Tender Beast
The Tender Beast นะครับ
yeah
คืออะไรฮะ แปลว่า
แปลว่าสัตว์ประหลาดที่อ่อนโยน
โอ้สัตว์ประหลาดมีความอ่อนโยนด้วย
ใช่
นะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องที่สองนะครับ
ม้าเหมือนจิ้งจอกเลย
ใช่ มันเหมือนจิ้งจอกเลยนะครับ นะครับ กล่องนี้เนี่ยจะเป็นธีมเกี่ยวกับป่านะครับ เข้าป่าแล้วก็ไปเจอสัตว์สัตว์ประหลาดตัวใหญ่นะครับ แต่ว่า
อ่า แล้ว Zsiga ก็ใส่ชุด archer ด้วยเป็น archery
อ๋อ นี่เป็นนักธนูเหรอ
yeah
เออ นะครับ
hunter
ซึ่งแน่นอนนะครับ เราจะต่อตัวนี้เลย จิ้งจอกในป่าใหญ่
ป้าแต่จริงๆแล้วมันน่าจะมีความเชื่อมโยงกันกับตัวนาฬิกาของ อี พี หนึ่งนะมันมีบ้านหลังหนึ่งที่มี ที่มีธนูนะ
ก็อาจจะแบบว่าชอบชอบประจนภัยไง คือบ้านหลังใหญ่ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ ถูกป่ะล่ะ
ใช
ในนั้นก็จะมีธนู่ด้วย ซึ่งธนูอาจจะมาใช้ในฉากนี้แหละ ว่าแล้วเดี๋ยวเราก็แกะเลยดีกว่า
แกะเลย
แกะเลยนะ
เลยแล้วแล้วบูรออยู
โอ้รู้แล้วรู้แล้ว
่ ไอ้วัยรุ่น
รู้แล้ววัยรุ่น
อ่า
วัยรุ่นนะอ่าวัยรุ่นคุยกับท่านผู้ชมไปก่อน
ท่านผู้ชม
ตกลงมีใครทักมายัง
ยังเลยยังไม่มีใครคอมเมนต์อะไรบูเลยบูอ่ะ
อืม
บูลงโฆษณาต่อต่อป๊อกป๊อกให้ฟรีๆแลกขนมอ่ะยังไม่มีใครเม้นบูมาเลยอ่ะป้า
แต่เย็นๆช่องเราคนซับไม่เยอะนะแต่เดี๋ยวก็จะเยอะเรื่อยๆ
อ๋อต้องเจียมตัว
อ่านะครับมาดูตัวละครของน้องก่อนเลย นี่เป็นน้องหัวสีขาวนะครับ ตาสีฟ้าเหมือนกันเลย
<laughs> เนื้อคู่
อุ้ย เนื้องอก
เอ้ย
นะครับ ตัวขาวๆเลยเหมือนกันเลยเนี่ย โอ้โห เข้าตีมสุด
<laughs> บูมีเมียแล้ว
ๆ จะใจเย็นยัง แค่เจอหน้าเฉยๆอ่ะนะครับ เรามีกล่องอันนึงน่าจะเป็นฐานนะ
เหรอป้า
ฐานที่ไว้ต่อใช่ หรือว่าจะเป็นกล่องที่ไว้ครอบ
ป้าจะแกะเป็นไหมอ่ะ
เขาติดกาวใช่
เขาติดกาว
อ่ะ ให้คุณแม่ไปช่วย
บูบูยืนเอออีกแล้ว
ใช่ อันนี้เป็นกล่องที่เล็กกว่ากล่องที่แล้วนะ ก็จะมีซองไม่เยอะมาก
ใช่
คาดว่ากล่องนี้อาจจะใช้เวลาต่อสัก
สองชั่วโมงไหมป้า
สองชั่วโมงเนาะ เออ
ป้า ป้าทำร้ายร่างกายบู
นี่กล่องนี้เขียวๆทั้งนั้นแหละ เขียวๆเลยอ่ะ
เขียวทั้งกล่องเลยป้า
เออ เอ้ย สติกเกอร์มีฉากแบบเป็นต้นไม้เป็นแบบแข็งๆด้วยนะ แข็งๆเลย
แข็งแข็ง
แล้วก็มีมักกายสิทธิ์ด้วย แสดงว่าได้เล่นอีกแล้ว
ฮ่า
<laughs> บูได้เล่นอีกแล้วบู
หิ่งห้อย
อะไรห้อยนะ
หิ่งห้อย
อ่ามีสติกเกอร์อยู่แค่แผ่นเดียวเอง เล็กๆน้อยๆ จิ๊ดๆ
นี่เป็นฐานเหรอป๊า
อ่ามาดูคู่มือดีกว่านี่ เป็นฐานกับกล่องใช่ไหม
ใช
ของคอมแล้วก็อันนี้เป็นคู่มือนะครับ
่ เป็นฐานเป็นฝา แล้วก็เป็นผนังใสๆไว้ทำกล่องนะ
อืม อ่ะแล้วก็คู่มือนะครับ
พบศพลาบูบูอยู่ในป่า
ใจเย็นๆ
หน้าฟำ
เน้นเขียวเลยธีมเขียวๆเลย
ไงอะ
เนี่ยเขียวไปหมดทั้งทั้งเล่มเลยเนี่ย
เขียวเขียวบูชอบเขียวเขียวป๊า
นะครับ อ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลานะ เราเข้าป่ากันเลยใช่ใช่ใช่ไปเลย
เราเริ่มกันเลยไหมป๊า เดี๋ยวเจอกัน ว้าวว้าวว้าววิ่งตามแสงไฟ เห็นอะไรแวบๆ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Zsiga นะครับที่เป็น Tender Beast นะฮะอ่า
Tender Beast ท่านผู้ชมสวยจังเลยอะมีไฟไฟด้วยอะ
ใช่ไฟนี้เราใช้ไม้กายสิทธิ์นะครับมาแตะได้ บูไปดึงออกมาสิ
ฮะปูอีกแล้วเหรอ
วันนี้บูไม่ได้ถือติดมือ
อ้าว
นะครับสมมุติสมมุติว่าบูถือ
แต่ถ้าสมมุติว่าบูถืออะบูก็เข้าไปไม่ได้
นะครับ อ่ะ นี่นะครับแตะตรงนี้ แน่
จวิง
เปิดได้
จวิง
อ่ะ บูไปเก็บ
ฮะ ป้า
อะไร
ป้าใช้พิธีกรขนาดนี้นี่ป้าต้องเพิ่มเงินเดือนให้พิธีกรด้วยนะ
เอาก็ทำหน้าที่บ้างนะ นะครับก็ข้างในนะครับลูกเล่นนี่ให้ดูกันชัดนี่นะครับข้างในน้องนะฮะก็แน่นอน
มีไฟ
ตัว เด่นเลยก็คือ เจ้าสัตว์ประหลาดที่อยู่ข้างในนะครับ
อืม
ลักษณะเหมือนเหมือนเป็นพงไพรเจ้าพงไพรมีความเป็นดอกไม้ นะครับ เป็นผีเสื้อมาเกาะที่จมูก คือ จากรูปเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นสัตว์จริงๆ หรือว่ามันเป็นแค่พุ่มไม้ที่เป็นรูปสัตว์นะครับ แต่ว่าดูน่าจะเป็นสัตว์จริงๆแหละ นี่เป็นตา มีจมูกนะครับ เป็นเป็นปากนิดนึง แล้วก็ตรงนั้นเป็นหู
อืม
นะ แล้วก็น้องนะครับ เข้ามาแบบว่าทำหน้าเหลือหลา
มีธนูหนึ่งดอกทวนนะ
เออ ธนูเนี่ย
แต่ไม่เอาคันธนูมา
เราไปยืมคันธนูมาหน่อยสิ
ฮะ
คันธนูของหลังนู้นยืมมาได้ไหม
ไม่เอา มันต้องดึงอะป๊า
ดึงไม่ได้เลยไง นี่นี่นี่อ่ะ ถือเป็นหน้าไม้เลยแล้วกัน อ่ะ ประมาณนี้ เคไหม เคไหม
เท่ๆไปเบย
อืม
สาวอัชร
นะคีรับ แต่ตัวเอามาดูรอบๆดีกว่า จะบอกว่า ด้านข้างนะครับ ก็คือจะมีพ็อปแค่ตรงนี้เลย เป็นตอไม้ ทื่อๆ ส่วนตัวจิ้งจอกเนี่ย มี มีแค่ มีแค่หัวนะครับ มีแค่นี้เลย มีแค่หัวเลย ด้านข้างนะครับ เป็นอย่างนี้นะ มีแค่หัวเลย หมดเท่านี้เลยจ้ะ
สวยอะป้าเขียวๆ
อืม นะครับ คอนี้แบบเน้นเขียวเลย เขียวอย่างเดียวเลย
บูจะเข้าป่าแล้ว เหมาะกับบูมากเลยป้า เป็นชาวสวน
ไป ไป
แต่ ป้าเปิดประตู เปิดแล้วองค์ชายจะเสด็จแล้ว
โอ้ย ตาย เต็ม
ก็ไม่ให้บูเข้าอ่ะ
ตัวใหญ่เกิน อ้าว เท่านี้ละกันครับ คลิปนี้
บูว่าบูตัวเล็กแล้วนะ
นะ เออ ใหญ่ ไป
บูฝากช่องด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บูด้วย บูเข้าไปเล่นในป่าไม่ได้บูเสียใจบูไปละ สวัสดีครับ